สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานของใครกำลังแอบรักหรือแอบคิดถึงชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อยู่นะคะ เราจะเล่าถึง สถานการณ์ของคนคนนั้นนะคะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณในความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนคนนั้นนะคะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ หมอจะอ่านแล้วก็เล่าตามหน้าไพ่นะคะ อาจจะตรงบ้างบางส่วนกับคุณนะคะหรืออาจจะเป็นข้อความของคนอื่นก็ได้ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ ที่คุณชมคลิปนี้ถ้ามีราศีอะไรที่ออกมาเพิ่มหมอจะบอกนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะ High Priestess นะคะ7ถ้วยนะคะ Page of Cups Four of Wands Empress ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนในความลับนะคะ เป็นลักษณะของความไม่แน่ใจ ความสับสนใจ คุณและเขาเคยพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารแล้วนะคะ อาจจะมีเบอร์ ส่งข้อความหากัน ความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้หมอกำลังรู้สึกว่าคนคนนี้มีความ มั่นใจนะคะว่า ชอบคุณ อยาก จะเปิดเผยความรู้สึก อยากจะเลือกคุณนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ขอดู ว่าเขาเป็นใคร คนนี้ยังไม่ได้แสดงออกนะคะ การกระทำเขาเป็นคนที่นิ่งเฉย มีพลังงานของ ชาวธาตุลม ตุลกุมมิถุนนะคะ การกระทำเนี่ยนะเขาทำเหมือนว่าไม่ได้สนใจคุณนะคะ ในตอนแรกเนี่ยนะเขาไม่ได้แสดงออกพฤติกรรมหรอกค่ะว่าสนใจหรือไม่สนใจคุณแต่จริงๆเขาจะทำเป็นนิ่งๆแสดงว่าคุณจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะตอนนี้ ไม่ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารแล้วอยู่ห่างไกล นะ เขายังแอบดูและแอบจับตามองคุณอยู่นะคะราศีกันย์ลัคนากันย์นะ เรามาดูซิในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้นะคะเขา ยังคิดพิจารณาว่าในสถานการณ์ที่หยุดนิ่งเนี่ยนะคะมาทบทวนใคร่ครวญว่า ตัวของเขาเองเนี่ยนะยังไม่ ได้ทำงานอะไรในความสัมพันธ์นะคะแต่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยนะจะต้องถามตัวของเขาเองก่อนว่า จริงๆเนี่ยนะคะ อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีแฟนอยากจะมีความรักก็คือ อยากจะรู้จักคุณเนี่ยนะให้มันเพิ่มมากขึ้นจริงๆหรือเปล่าใช่หรือเปล่านะคะอะไรสิ่งนี้ กำลังคิดนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต หมอมองเห็นถึงคนที่เคยร่วมงานหรือคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือคนสมัยเรียนได้หมดนะคะราศีกันลัคนากัน อาจจะเป็น energy ของ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรียนแบบ อาจจะไปเรียนคอร์สเพิ่มได้นะคะอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยที่เพิ่มเข้ามานะคะ เขาคิดว่าถ้าเขามีแฟนหรือมีความรักเนี่ย นะคะมันจะเป็น บางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องรับผิดชอบ นะภาระนะหมายถึง ความมั่นคงทางการเงินนะที่จะต้องรับผิดชอบหรือดูแลคนที่เขาจะตัดสินใจนะใช้ชีวิตครอบครัวเขามองเห็นถึง เขากำลังคิดถึงการมองเห็นถึง ความมั่นคงนะทางการเงินนะความมั่นคง คือมันจะเป็นภาระสำหรับเขาไหมนะอะไรสิ่งนี้นะเขากำลังรู้สึกสิ่งนี้อยู่นะคะ มาดูต่อนะคะ หมอมองเห็นถึงคนคนนี้นะคะกำลังจะติดต่อสื่อสารหาคุณหรือกำลังจะไปหาคุณ นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้น มี อยู่คนละจังหวัดอยู่คนละประเทศนะคะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น เขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมา ที่เขายังไม่ได้ทำงานอะไรในความสัมพันธ์หรือมันมีความลังเล ว่า คุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันไหมนะคะหรือว่าตัวเขาเนี่ย มั่นใจหรือยังว่าจะสามารถทำให้ความรัก การที่เป็นครอบครัวนะคะที่จะเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ย เขาอะ จะทำให้ความสัมพันธ์ที่เขากำลังจะเริ่มกับคุณเนี่ย มันสามารถไปได้จริงๆมันสามารถเป็นสิ่งที่เขาอะ สามารถควบคุม นะคอนโทรลทั้งเงินทั้งงานทั้ง เวลาเอาใจใส่หรือเวลาอะไรสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่หมอเห็นนะ แต่คนคนนี้ก็บอกว่า โอเคถึงเวลาแล้วแหละที่เขาอะนะ หยุดที่จะเจอคุณอะนะคะหมอไม่รู้ว่ามันอาจจะมีงานมาเกี่ยวข้องหรือคนคนนี้ สามารถ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานเพื่อเขาจะไปหาคุณเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับงานก็ได้หรืออาจจะเอาเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานเพื่อ ให้คุณและเขาเนี่ย ได้กลับมาปฏิสัมพันธ์กันอีกนะได้กลับมาเจอหน้าได้กลับมาพูดคุย นะคะช่วยเหลือเกื้อกูล ตอนนี้คนคนนี้นะคะประมาณว่า คิดถึงเรื่องนะคะว่าโอเคเขา ไม่ได้อยากโสดเมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่า ถ้าแต่งงานหรือถ้ามีแฟนนะคะเขาอะ จะโดนจำกัดขอบเขตอะไรบางอย่างนะคะเพราะเขาอาจจะไม่ชอบคนที่ ขี้หึงขี้หวงหรือไปไหนไม่ได้นะหรือในอดีตที่ผ่านมา เขาเคยเจ็บปวดเสียใจนะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมของเขาสมมติว่ายกตัวอย่างเฉยๆนะคะอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ในพื้นหลังชีวิตของเขาก็คือพ่อแม่แยกทางกันเลิกกันและทำให้เขาอะไม่ได้รับความรักความอบอุ่นหรืออาจจะพ่อแม่อยู่ไกลจากเขาก็เลยไม่ได้รับความรักความอบอุ่นนะไม่มีเวลาไม่สามารถจัดสรรได้เขาเคยเจ็บปวดเสียใจอาจจะเกี่ยวกับครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมพ่อแม่ลูกนะคะเขาเป็นลูกถูกไหมคะ ทีนี้บางครั้งก็คืออาจจะหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ของคนรักเก่าของเขาที่ มันมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบนะในเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องการเงินเขาก็เลยคิดว่า มันจะเป็นสิ่งที่เขาจะมาเพิ่มภาระให้ตัวเองหรือเปล่านะคะทางด้านความรับผิดชอบทางสถานะการเงินของเขาที่จะต้องแบ่งหรือแชร์ออกไปหรือการเดินทางหรือการควบคุมหรือความหึงหวงหรือเขารู้สึกว่าถ้ามีความรักมีแฟนแล้ว นะคะหรือมีครอบครัวเนี่ย เขาก็จะไม่เป็นอิสระนะคะมันจะเกิดความเจ็บปวดหรือมันจะเกิดความขัดแย้งกดดันหรือไม่สามารถจัดการให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขได้เขาต้องการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แบบ อยากแก้ไขกับบางสิ่งบางอย่างที่ในอดีตที่เขาเคยเจอมาแล้วไม่อยากให้ชีวิตของเขาและคุณนะเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนคนคนหนึ่งที่อยากจะจัดการให้มันอยู่ในความต้องการของเขานะในอนาคตนะคนคนนี้คิดสิ่งนั้นว่า ถ้าเขามีตังค์มากพอนะคะที่จะดูแล ความรักความสัมพันธ์คนคนนี้กำลังรอคอยคุณอยู่นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะ หมอเห็นว่า เขาจะพยายามนะคะคนคนนี้นะ พยายามที่จะเรียนรู้นะคะ เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างอะที่ผ่านมาในชีวิตเขา ให้มันผ่านไปอะหมายถึงประสบการณ์นะคะประสบการณ์ที่มันไม่ค่อยดีมากทำให้เขาไม่สามารถ move on จากความทุกข์เศร้าที่เจ็บปวดเสียใจ นะมันเป็นกำแพงที่ทำให้เขาอะ ไม่ยอมที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบแต่งงานหรือเป็นแฟนหรือแบบ commitment เขาปิดประตูใจนะคะเช่นไม่อยากเอาตังค์ของเขาอะไปรับผิดชอบผู้หญิงคนที่จะเข้ามาในชีวิต ไม่อยากที่จะมีความรักนะคะมันไม่มั่นคง มันเหนื่อยมันเบื่ออะไรสิ่งนี้นะมันเป็นแบบ เหนือกว่าสิ่งที่เขาอ่ะจะทนไหวและเดี๋ยวในท้ายที่สุดมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องหึงหวงหรือมุมมองที่อาจจะมองว่าเขา ภาพลักษณ์ของเขาว่า ไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นคนดีในสายตาของคนอื่นๆหรือตัวเขาอ่ะ จะเป็นคนที่ดีที่สุด เช่นรักเดียวใจเดียวถ้ามีความรักความสัมพันธ์แล้วนะ สิ่งนี้มันจะสร้างให้เขาอึดอัดหรือเปล่า คนนี้กำลังคิดสิ่งนี้แต่วันเวลาผ่านไปนะคะเหมือนว่าคนนี้ ได้มาเจอคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาอ่ะจะต้อง หลุดออกจาก การให้อภัยของสิ่งที่เขายึดไว้ในอดีตนะคะเช่นครอบครัวเก่าครอบครัวเดิม ที่มันดูแบบ เจ็บปวดใจของเขานะคะในวัยเด็กหรือความรักความสัมพันธ์กับอดีตคนรักเก่าของเขาที่เคยมีประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยรักตัวเลือกทางเลือกยับแย่โดนหึงหวงหรือโดนจำกัดสิทธิเสรีภาพด้านการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำให้เขาอะเหมือนพยายามจะบอกตัวเองว่า ไม่อยากมีความรักไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีแฟนปล่อยวางอะคือแบบ ปล่อยวางกับความรักอะแบบไม่เอาแฟนแล้วอะไรสิ่งนี้นะคะ มันจะทำให้เขาอะไม่เหนื่อยใจเพราะมันเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบผู้ชายคนหนึ่งก็จะคิดมากเรื่องนี้ถ้าเขาอยากจะมีความรักที่ดีและไม่ได้อยากเลิกกับผู้หญิงคนที่เขาจะเลือกหรือแต่งงานไม่ได้อยากให้ลูกเป็นกำพร้าไม่ได้อยากให้ลูกว่าไม่มีเงินที่จะกินข้าวอะไรสิ่งนี้เขาจะคิดสิ่งนี้ความมั่นคงและการเป็นพ่อที่ดีหรือเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์สำหรับคุณอะไรสิ่งนี้คนนี้คิดถึงสิ่งนี้นะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับ พฤษภนะคะมิถุน มังกรแล้วก็กรกฎนะคะบางคนอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบทหารตำรวจวิศวกร แล้วก็บางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีบางทีเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีด้วยเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะคะอะไรสิ่งนี้สิ่งที่หมอเห็นนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจหรือการชั่งใจหรือกรรมหรือวิบากกรรมนะคะที่เขาอะได้ปลดปล่อยหรือปล่อยมันไป ในอดีตเนี่ยอะไรที่มันค้างคาใจหรือการเจ็บปวดเนี่ยนะคะเขาก็เลยคิดว่าโอเคถึงเวลาที่เขาจะหลุด จากกรรมหรือสร้างกำแพงเพื่อขังตัวเองไว้ แล้วก็กลายเป็นเหมือนว่า ไม่ต้องการมีครอบครัวอยากจะเป็น ความสัมพันธ์ชั่วคราวหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีความสัมพันธ์แต่ไม่ได้อยากแต่งงานอะไรสิ่งนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาอยากหลุดออกจากสิ่งนั้นนะคะคนนี้หลุดได้ นะคะหลุดได้แล้วนะ แต่ มันยังมีความวุ่นวายนะคะในความสัมพันธ์เนี่ย เป็นปัญหา นะคะ ตัวเลือกทางเลือกในลักษณะที่คนนี้กำลังคิดว่า มันจะเป็นปัญหาเรื่องงานไหมคนรอบข้างเช่น เพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ที่จะเป็นอุปสรรคปัญหาทีมงานหรืองานที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขามันเหมือนมีปัญหาขึ้นมานะคะงานทีมงาน นะมันมีความเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะคิดว่าโอเคตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องงานเอ๊ะแล้วความรักเนี่ยมัน เวลาห่างไปเวลาเปลี่ยนไปนะคะมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว นะคะ ความรักเนี้ยมันไม่ได้อยู่คงที่นิ่งๆนะกับการที่เขาอะ น่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็น่าจะมาคิดบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกันมาทำงานกับตัวเองเพื่อหลุดออกจากสถานการณ์ที่มันเจ็บปวดนะ คุกในใจของคนคนนี้นะคะติดคุกทางความเจ็บปวดทางใจนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาอะมี energy พลังงานของการฮีลใจแล้วก็ให้อภัยเกี่ยวกับ ครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมหรือความสัมพันธ์เก่ากับความสัมพันธ์เดิมหรือเขาคิดว่า <coughs> เงินน่ะ ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักของความรักความสัมพันธ์นะคือเหมือนเขาเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าไม่จำเป็นจะต้องรวยก่อนแล้วค่อยหาแฟนแต่ถ้าเราเจอใครบางคน แล้วเนี่ยเราก็สามารถ สร้างตัวตน แต่ไอการสร้างตัวตนเนี่ยหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ว่า จากที่เขาห่างหรือแยกหรือหายจากคุณไปเนี่ยเขาน่าจะสร้างตัวตน มีความมั่นคงแล้วนะคะมีความมั่นคงทางการเงินแล้วนะคะ มีแรงกดดันถึงเขาอะว่า อาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ในอดีตว่าเขาไม่ได้รับการ support ช่วยเหลือหรือดูแลเรื่องการเงินเขาก็เลยคิดว่าถ้าจะมีครอบครัวมีภรรยามีลูกเขาจะต้องรวยที่จะมีเงิน จ่ายหรือเปย์ให้ลูกภรรยา คนในความรักคนเป็นแฟนนะคะนึกออกไหมผู้ชายคนหนึ่งคืออยากจะสรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างคือที่ดีที่สุดที่มนุษย์ต้องการถูกไหมคะมนุษย์ต้องการบ้านที่ดีนะคะ ชื่อเสียงเงินทองขนมอาหารอะไรเสื้อผ้ายารักษาโรคอะไรสิ่งเนี้ย ที่มันดีๆอ่ะนะคะให้มัน เหมาะสมกับคนนั้นที่เขาเลือกมาเป็นแฟนเป็นครอบครัว อะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้แบบว่าเขาคิดถึงสิ่งเนี้ย คือคนที่ขาดแคลนในวัยเด็กนะคะเพื่อนๆ คุณต้องเข้าใจว่ามันจะมีแรงกดดันเวลาที่เขาอะ อยากมีแฟน อยากมีผู้หญิงสักคนหนึ่งหรืออยากมีลูกหรือแต่งงานอ่ะเขาจะต้องสร้างแรงกดดันให้ตัวเอง เพราะไม่อยาก ให้ลูกและภรรยาหรือแฟนเขาอะได้รับสิ่งที่รู้สึกเหมือนขาดแคลนนะคะเขาอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดในวัยเด็กคนนี้ขาดแคลนอันนี้หมอบอกสิ่งนี้เลยนะคะ เขาก็เลยคิดว่าตอนนี้นะคะเขาตัดสินใจแล้วว่านะคะเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้นะคะน่าจะมีโอกาสที่กลับมาพูดเจอติดต่อสื่อสาร แต่เป็นพลังงาน energy ที่ต้องรอคอยก่อน นะรอคอยสักพักสักระยะหนึ่งนะ พลังงาน ที่เคยนิ่งเงียบ สมมุติว่าคุณและเขาเคยนิ่งเงียบหรือเคยห่างกันไป ไม่ว่าหมอไม่รู้นะคะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องเรื่องงานไหมหรือเคยนิ่งเงียบเคยห่างกันไป หรือคิดว่าจะจบกันไปแล้ว นะคะ ตอนนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สมมุติคุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำงานกับคนนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะได้กลับมาทำถ้าคุณบอกว่าไม่ได้เจอคนนี้แล้ว เดี๋ยวมันมีสิทธิ์ที่จะมาเจอกัน เช่น ถ้ามีเบอร์โทร ถ้ามีโซเชียล Facebook เดี๋ยวคนคนนี้จะทักมาหาคุณนะคะเพื่อพูดและบอกอะไรบางอย่าง เอาง่ายๆมันเป็นการเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง นะคะ การพูดบอกความจริงบางอย่าง เพื่อให้คุณและเขาสบายใจ นะสบายใจนะ คนคนนี้เลิกปฏิเสธ เลิกปฏิเสธอันนี้แล้วนะคะ เลิกปฏิเสธว่า เขาอะไม่ต้องการความรัก เขาจะควบคุม ชีวิตตัวเองเองนะคะแต่เขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้หรอกนะคะเมื่อ นะจักรวาลทำให้เขาอะนะคะพรหมลิขิตนะโชคชะตาทำให้เขาและคุณอะ ได้เจอคุณนะคะนึกออกใช่ไหมผู้ชายคนนั้น ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะของราศีกันลัคนากันว่าที่ ทำให้เขาอะได้มาเจอ นะคะได้มาเจอและรู้สึกมีความสุขและรู้สึกความรักอะมาก่อเกิดในหัวใจของเขา นะคะ โดยที่ในอดีตคนนี้ ไม่ได้คิดหรอก ไม่รู้นะคะไม่รู้อาจจะเป็นวัยที่เขาคิดว่าตัวเขาอะ ปล่อยวางและไม่ได้อยากมีแฟน ก็อยู่แก่คนเดียวได้อะไรสิ่งนี้นะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงแล้วก็มีความ สบายใจมีความสบายใจมีความสมถะไม่ต้องทำงานเยอะหนักอะไรหรอกเพราะตัวเองอยู่เป็นโสดใช่ไหมคะก็ไม่ได้อยากรวยอะไรมากแต่พอเขาเจอคุณเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าไม่ได้เขาต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นการตัดสินใจนะคะตอนแรกก็ไม่ได้คิดที่ว่าจะรักแต่ทีนี้ พอเจอคุณนะคะพอเจอคุณเข้าไปเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ดีอะในตอนห่างกันนะหมอเห็นถึงความห่างแล้วก็นั่งรอคอยที่จะเจอกัน ไม่รู้ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนชาวต่างชาติก็ได้นะเห็นประเทศที่มันมีหิมะตกนะ หรือคือคนนี้เขากำลังรู้สึกว่า เหมือน คนที่เหงา คนที่รู้สึก ต้องยอมรับความรักที่มันก่อเกิดในหัวใจตัวเองว่า มันเหงาเนาะถ้าความรักมันจะเข้ามาทำไมเราจะต้องปฏิเสธมันวะ ก็เลยคิดว่าอยู่ในความเหงาๆที่กำลังรู้สึกว่าเหมือน in love กับคุณอะ มันเป็นให้ความรู้สึกความรักความโรแมนติกเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทบทวน ไม่เกิน2เดี๋ยวนะ2อะไรดีอะ หมอไม่รู้นะว่า2วัน2สัปดาห์หรือ2เดือนไม่เกิน2สัปดาห์2วัน2สัปดาห์2เดือน นะหรือเต็มที่อ่ะไม่เกิน3เดือนเนี้ยคนเนี้ยจะต้องโทรหาคุณหรือมีสิทธิ์ที่จะได้เจอหน้าหรือเกี่ยวข้องหรือร่วมงาน ทีนี้ ถ้าหมายถึงว่าเป็นเพื่อนหรือในกลุ่มเพื่อนที่เราจะกลับไปเจอช่วงสงกรานต์นี้นะคะ คนที่เราเคยจากมาหรืออะไรแล้วแต่ก็อาจเป็นคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะหมอเห็นถึงการย้อน นะการย้อนไปเจอนะการย้อนไปเจอ จะได้พูดคุยนะคะโอกาสกำลังเกิดขึ้นโอกาสนะความรักความสัมพันธ์ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแหละนะหมอเห็นถึงราศีเมษเข้ามาด้วย เร็วๆนี้นะหมอว่าเร็วๆนี้แหละ คือถ้าคนนี้เป็นแค่คนร่วมงานหรือเป็นแค่เพื่อนหรือคนรู้จักความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จะพัฒนาอีก step หนึ่งอะจะพัฒนาอีก step หนึ่งก็คือถ้าคุยเฉพาะเรื่องงานก็จะคุยเรื่องความสัมพันธ์นะจะคุยเรื่องความรักความรู้สึกที่มีต่อกัน แต่ถ้า รู้จักกันแบบผิวเผินก็คือจะมีการโทรหาหรือติดต่อสื่อสารอะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาเจอหน้าแล้วก็พยายามปรับความเข้าใจหรือการขอโอกาสที่จะคุยที่จะจีบอะไรสิ่งนี้ นะคะหมอเห็นสิ่งนั้นแต่ใจจริงคนนี้น่าจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยความรวดเร็วหรือถ้าเขาโทรหาคุณถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานคนคนนี้ก็น่าจะเดินทางมาหาคุณหรือนัดเจอหน้านะคะ ด้วยความเร็วอะสมมติ ถ้าคนนี้โทรหาคุณปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าเขาจะมาหาคุณวันไหนวันไหนหรือจะนัดเจอวันไหนอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นตรงนั้นนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะ อาจจะมีการ ไปหาอะไรดื่มกันอาจจะเป็นไปทานกาแฟก็ได้หรือไปทานข้าวไปทานอะไรที่มันเป็นร้านที่แบบตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเหมือนการนัดเดทที่เป็นแบบผู้ใหญ่อะนะคะ เอาราคาน่าจะประมาณนี้นะราศีกันลัคนากันนะคะ พลังงานของ การที่ได้วนโคจรกลับมาเจอกันนะคะ จากที่เขาอ่ะ ต้องเอาชนะความเจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ไม่ได้คิดศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ คือคนที่มีปมนะคะ คนนี้หมอบอกเลย แล้วก็เลยอาจจะคิดว่า ไม่เอาแล้วความรักนะคะ อะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อยุ่งอะไรแบบนี้นะคะ เอาละค่ะนะ เดี๋ยวก็จะได้กลับมาเจอกันเนาะเพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ บางข้อความอาจจะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ บางข้อความก็อาจจะตรงกับคุณ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่อย่าลืมนะคะ ว่าอันนี้เราดูดวงส่วน ยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของคุณ ผู้หนึ่งผู้ใด ส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description box มีเบอร์บัญชีที่โอนยอดเนาะแล้วก็มีราคาที่จะดูนะคะ ถ้าดูแบบพูดคุยมันจะได้โต้ตอบว่าอนาคต คุณและคนคนนี้ภายใน 6 เดือนข้างหน้า ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร คนคนนี้มีใครซ่อนไว้ไหมอะไรสิ่งนี้นะคะ คุณในความสัมพันธ์คุณต้องควรรู้สิ่งที่คุณควรแก้ตัวของคุณ และคนคนนั้นเพื่อปรับให้ความสัมพันธ์มันไปกันได้ ปรึกษาดูดวงส่วนตัวนะคะ30 นาทีมีราคาบอกไว้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ได้นะคะ ก็ถ้าอยากสนับสนุน donate กด Super Thanks ก็ได้ หรือจะโอนยอดผ่านบัญชีก็ได้ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ